สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่channel ของครูณัช Breakup Expert นะคะ วันนี้ค่ะณัชจะมาพูดในเรื่องของคอร์สเรียนออนไลน์นะคะ ที่เราจะเรียนกันในวันที่ 25 ตุลาคมนี้นะคะ เป็นการเรียนในกลุ่มปิด Facebook นะคะ ตอนนี้ก็มีหลายๆคนนะคะ ทักมาถามรายละเอียด แล้วก็ลงทะเบียนเรียนกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าไม่มีใครอยากพลาดราคา Early Bird นะคะ ราคา Early Bird ตอนนี้นะคะ ตั้งแต่วันนี้ถึง 15 กันยายนนะคะ อยู่ที่ 1,490 บาทค่ะ หลังจากนั้นนะคะ 16 กันยาถึง 30 กันยาค่ะ ราคาจะอัพขึ้นเป็น 1,990 บาทค่ะ และโค้งสุดท้ายนะคะ 1 ตุลาคมถึง 24 ตุลานั้น ราคาจะอยู่ที่ 2,490 บาทค่ะ ใครไม่อยากพลาดราคาพิเศษนะคะ ก็แอดไลน์มาสมัครเรียนกับณัชได้นะคะ เดี๋ยวณัชจะพูดมา เดี๋ยวณัชจะมาอธิบายนะคะ รายละเอียดของคอร์สเรียนนะคะ เพราะว่าหลายๆคนอยากให้ณัชทำเป็นคลิปนะคะ เพราะว่า อยากได้รายละเอียดที่มันแบบว่าชัดเจนนะคะ รายละเอียดที่มันละเอียดมากๆนะคะวันนี้ณัชก็มาอัดคลิปอธิบายคอร์สเรียนให้ฟังนะคะ ว่าในคอร์สนั้นจะมีอะไรบ้างค่ะ ที่ณัชร่างโครงร่างไว้นะคะ สารบัญของคอร์สนั้นจะมีทั้งหมด 7 บทด้วยกันค่ะนะณัชจะโพสให้สัปดาห์ละ 2 บทนะคะ แล้วก็ภายใน 1 สัปดาห์นั้นค่ะ เราก็จะมีการไลฟ์สดพูดคุยกันนะสำหรับใครที่มีข้อสงสัยหรือว่ารู้สึกว่าเคสอย่างเราเนี่ยควรจะไปทางไหน การใช้ชีวิตอย่างนี้ควรจะปรับจะแก้ยังไงนะคะ เราก็จะมาไลฟ์สดคุยกันตอนกลางคืนนะ เพราะว่าหลายๆคนต้องทำงานนะคะ แต่ว่าถ้าใครมาในไลฟ์สดไม่ทันนะคะ ก็สามารถทิ้งข้อความทิ้งคำถามไว้ได้นะคะ ในกลุ่มเลยนะ แล้วเดี๋ยวณัชจะมาตอบด้วยตัวเองทั้งหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นในกลุ่มเนี่ยณัชอาจจะรับไม่เยอะนะ เพราะว่าณัชอยากให้ดูแลกันได้ทั่วถึงนะคะ คือถ้าเต็มจำนวนที่ณัชคิดว่าโอเคแล้วณัชอาจจะปิดนะคะสำหรับใครที่สมัครรอบนี้ไม่ทันก็ต้องเป็นรอบหน้ารอบต่อไปนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ อันนี้เป็นสารบัญที่ณัชร่างไว้คร่าวๆนะคะ ซึ่งอาจจะมีเปลี่ยนแปลงมีลดหรือเพิ่มบางอย่างเข้าไปได้ตามความเหมาะสมนะคะ ก็คือบทที่1ค่ะ เราจะพูดในเรื่องของการรีเซ็ตใจและเข้าใจจักรวาลนะก่อนที่เราจะทำอะไรทุกอย่างนั้นนะคะ เราควรที่จะเข้าใจในกฎของจักรวาลก่อนนะ ว่ามัน การทำงานของเขาทำงานอย่างไร มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะคะทำไมจักรวาลถึงไม่ส่งเขากลับมานะคะ หลายๆคนค่ะ ก็คือทำ no contact ใช้การ manifest ใช้กฎแรงดึงดูดแล้ว แต่ทำไมเขาไม่กลับมาสักทีนะคะ เดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดในคอร์สกันว่าทำไมจักรวาลถึงไม่กลับมานะคะ ต่อไปค่ะ พลังงานความคิดกับกฎของแรงดึงดูดนะคะ บางคนก็ยังมีความคิดที่มันต่อต้านกันอยู่นะ ซึ่งอันนี้ณัชเข้าใจเพราะณัชเองก็เป็นนะคะ บางทีสถานการณ์นะมันแย่ มันย่ำแย่มากๆอ่ะความคิดเรามันก็จะเป็นในเรื่องของความคิดลบนะคะ ความคิดเราก็จะคิดว่า มันแย่ขนาดนี้เขาจะกลับมาจริงเหรอนะคะ อันนี้ประสบการณ์จากของนัดเองโดยตรงเลยเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้นะคะ นัดเลิกกับแฟนคือเลิกกันแบบ แย่มากๆอะถึงขั้น ติดกล้องวงจรปิดที่บ้านถึงขั้นไปแจ้งความกันเลยทีเดียวนะคะ คือมันเป็นการเลิกที่มัน เรียกว่าเลวร้ายมากๆนะคะ แล้วตอนนั้นนัดเองก็คิดว่ามันเลิกกันขนาดนี้มันยังจะกลับมาได้หรอนะ ซึ่งในปัจจุบันก็กลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วการกลับมานั้นก็กลับมาได้ดีกว่าเดิมด้วย แล้วการกลับมาของเขาค่ะ เป็นเขากลับมาเองนะ นัดไม่ได้เป็นฝ่ายไปง้อนะ เพราะว่าเรียกได้ว่านิสัยของเรานั้นนะคะ นิสัยของนัดเองคือเป็นพวกแบบไม่ชอบง้อใครอะ่ะ คือถ้าปล่อยแล้วเราก็คือปล่อยไปเลยนะ เพราะฉะนั้น ถ้าจะกลับมาก็คือต้องเป็นฝ่ายเขาที่กลับเข้ามานะคะ แล้วสุดท้ายค่ะ ก็เป็นเขาที่กลับเข้ามานะ ก็คือเหมือนกลับมาเราก็ได้มาทำความเข้าใจมาปรับมาแก้กันใหม่นะคะ แต่ว่าการกลับมาในช่วงปีแรกอ่ะมันแย่มากๆ เพราะว่าต่างคนต่าง ยังมีแผลใจยังมีเรื่องราวในอดีตที่มันหลอกหลอนอยู่นะคะ ก็ตามปรับตามแก้กัน จนทุกวันนี้โอเค happy แล้วนะคะ แต่ก็ยังมีทะเลาะมีอะไรบ้างตามภาษานะ เพราะฉะนั้นค่ะในเรื่องนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนในเรื่องของความคิดกับกฎแรงดึงดูดนะคะ แม้ความคิด เพราะ นะจะบอกว่าเพราะว่าความคิดเราอ่ะมันลบมาก สถานการณ์มันแย่มาก มันทำให้เราอ่ะคิดไปในเรื่องลบเรื่องอะไร แล้วมันจะดึงดูดได้ไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันในบทเรียนนะ ว่าแม้สถานการณ์รอบตัวเราอ่ะมันจะแย่มากๆอ่ะ เราจะมีการพลิกสถานการณ์ เราจะมีการเปลี่ยนแปลงความคิดเพื่อปรับใช้กับกฎแรงดึงดูดได้อย่างไรนะคะต่อไปค่ะ การเตรียมใจสำหรับเส้นทาง no contact นะ หลายๆคนแบบว่าทำใจไม่ได้ โอ้ยที่ฉันจะต้องแบบว่าทำ no contact ที่ฉันจะต้องหยุดการติดต่อเขานะคะ 1 เดือน 2 เดือน 3 เดือนนะ ทำใจไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเรามา ดูกันวิธีการเตรียมใจนะคะ วิธีการฮึบนะคะ ว่าฉันจะทำ no contact แล้ว มันมีเทคนิค มันมีวิธีอย่างไรบ้างนะคะ ต่อไปในบทที่ 2 ค่ะ จะเน้นของในเรื่องการทำ no contact โดยเฉพาะนะคะ ก็คือวิธีการทำ no contact อย่างถูกต้องนะคะ หลายๆคนก็ดูคลิปนัดประติดประต่อกันไปนะ ก็อย่างที่บอกนะคะ คลิปใน YouTube อะค่ะ มันก็กระโดดไปกระโดดมา นัดคิดหัวข้อไหนได้ นัดก็พูดไปนะคะ อันเนี้ยมันจะเป็นวิธีการทำ no contact อย่างถูกต้องและเป็น step by step มากกว่าเดิมนะคะ ไม่กระโดดไปกระโดดมาแล้วนะ ต่อไปค่ะ การทำ no contact นะคะ ในคอร์สนี้นะคะ นัดจะใช้ขั้นต่ำทั้งหมดคือ 30 วันนะคะ อันนี้คือขั้นต่ำของคอร์สนี้นะ 30 วันคุณจะไปใช้ 60 วัน 90 วัน อันนั้นตามสบายเลยนะคะ แต่ว่าช่วงระยะเวลาที่มันยากลำบากที่สุดก็คือ 30 วันแรกนั่นเองนะคะ ในบทที่ 2 นี้ค่ะ เราก็จะมาเรียนรู้กันว่าเราจะทำอย่างไรที่เราจะอยู่ใน 30 วันนี้ไม่ให้หลุดนะคะ เหมือนการกินเจนะ กินยังไงไม่ให้หลุดเจนะคะ อันนี้ก็ทำ no contact ยังไงไม่ให้หลุด no contact นั่นเอง นะคะ ต่อไปค่ะ บทที่ 3 นะคะ เราจะมาพูดในเรื่องของ self care หรือ self love นะคะ ก็คือการกลับมาดูแลตัวเอง การกลับมารักตัวเองนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาเราก็รักเขามากๆ จนเราเนี่ยสูญเสียตัวตนไปนะคะ จนตอนเราตัวเราตอนนี้เป็นใครก็ไม่รู้แล้วนะคะ จากจุดแรกนะ จุดแรกที่เราเจอเขาจนถึงทุกวันนี้ตัวเราอ่ะได้มีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากนะคะนัทเชื่อว่าทุกคนเป็นตัวนัทเองก็เป็นนะคะ จากวันแรกที่คบแฟนคนนี้ นัทก็ดูแบบว่าอ่อนหวานดูยอมดูอะไร แต่เมื่อเวลาผ่านไปค่ะ นัทสูญเสียตัวตนไปนะ ตอนนี้เป็นคนที่แบบแข็งก้าวกับเขามากๆนะ จนเขาบางวันเขายังหลุดพูดมาว่าแบบใจดีกับเขาหน่อยสิเธออะไรเงี้ย เธอใจดีกับเขาหน่อยอะไรแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาดูแลตัวเองกันนะคะ เป็นการดูแลตัวเองทั้งกายทั้งใจและพลังงานนะคะ ไม่ใช่การดูแลแค่ภายนอกหรือภายในเท่านั้นนะคะ แต่เป็นการดูแลในเรื่องของพลังงานด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ การเปลี่ยนความรู้สึกนะคะ เปลี่ยนจากความรู้สึกขาดมาเป็นความรู้สึกเต็มนะคะ การที่เราพยายามเรียกร้องอะไรต่างๆนานาค่ะ เพราะอะไร เพราะเรารู้สึกขาด เราไม่ได้รู้สึกเต็มจากภายในนะคะ มันเลยทำให้ความสัมพันธ์มีปัญหา เพราะเราเรียกร้องมากเกินไปนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นการปรับกิจวัตรประจำวันใหม่ๆนะคะ อย่างที่นัทบอกไปว่าหลายๆคนก็หลงลืมตัวตนไปแล้ว ก่อนหน้านี้ฉันเป็นยังไง ฉันเคยทำยังไง ฉันเคยใช้ชีวิตอย่างไร ฉันลืมไปหมดแล้วนะคะ ในบทนี้ค่ะ เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของการปรับเปลี่ยนกิจวัตรประจำวันนะคะ ว่าเราควรที่จะทำอย่างไรต่อไปในหนทางนี้นะคะ ในเมื่อเลิกกันไปแล้วไม่มีเขาแล้ว เราควรที่จะไปทางไหนดีนะคะ การ มาเรียนออนไลน์เนี่ย มันทำให้เรามีเป้าหมาย มีจุดหมายใหม่ๆ มันทำให้เรารู้สึกไม่เคว้งนะคะ คือนายเข้าใจมากๆ เพราะว่าในอดีตตอนวัยรุ่นนะคะ ตั้งแต่วัยรุ่นเป็นต้นมา พอเราเลิกกับใครสักคนค่ะ เราจะรู้สึกเคว้งมากนะคะ เพราะว่ากับบางคนอ่ะ เราตัวติดกับเขาตลอดเวลานะ เรียกได้ว่า 24/7 เลยนะคะ อยู่ด้วยกันนะคะ บางคู่ก็คืออยู่หอเดียวกัน อยู่บ้านเดียวกันนะคะ ใช้ชีวิตด้วยกันมา 5 ปี 6 ปี 7 ปีนะคะ จนตอนนี้ค่ะ ไม่มีเขาแล้วนะ เราควรไปทางไหนนะคะ ลูกค้านัดหลายๆคนแบบคู่นัดหนูแบบรู้สึกหมดสิ้นทุกอย่างจริงๆนะคะ เหมือนความรู้สึกแบบโดนมิจฉาชีพหลอกไปแล้วมันหมดตัวแล้วตอนนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นโรดแมปในการปรับเปลี่ยนนะคะ กิจวัตร ประจำวันของเรานะคะ การสร้างความสนใจใหม่ๆ การทำอะไรใหม่ๆขึ้นมานั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ บทที่ 4 นะคะ เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของพื้นฐานการทำ Manifest นะคะ ว่าการองค์ประกอบของการทำ Manifest นั้นนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ เริ่มจากการตั้งเจตนา การใช้คำยืนยัน การสร้างภาพ หรือว่าการเขียน journal นะคะ การเขียนบันทึกนั่นเอง หรือแม้กระทั่งการสร้าง สร้างบอร์ดขึ้นมานะคะเพื่อให้เราเนี่ยอยู่กับตรงนั้นนะคะเราจะมีเทคนิคการอย่างไรนะคะเพราะว่าอย่างที่นัทเคยพูดไปหลายๆคลิปค่ะบางคนนะไม่สามารถที่จะสร้างภาพขึ้นมาได้นะ มีจริงๆนะคนที่ไม่สามารถที่จะใช้จินตนาการในการสร้างภาพได้นะคะซึ่งเราจะแก้ไขปัญหานี้อย่างไรเราจะติดยังไงเราจะสร้างภาพยังไงให้เรารู้สึกว่าเราอยู่ในณตรงนั้นจริงๆนะคะคือช่วงที่นัทแบบการเงินแย่มากอะ นัทก็เข้าใจนะว่าแบบก็ตอนนี้เราไม่มีจะกินด้วยซ้ำแล้วเราจะสร้างภาพว่าเรามีเงินเยอะได้ยังไงนะคะในเรื่องของความรักในเรื่องของแฟนเก่าก็เช่นเดียวกันค่ะตอนนี้เราไม่มีเขาอยู่แล้วเราจะสามารถสร้างภาพให้เราเชื่อได้ยังไงว่าตอนนี้ เราได้เขากลับมาตอนนี้เรายังมีเขาอยู่นะคะเดี๋ยวเรามาเรียนรู้ในเรื่องของพื้นฐานการทำ manifest กันนะคะว่าจะทำอย่างไรให้เราเชื่ออย่างสุดหัวใจว่าสิ่งนั้นกำลังเกิดขึ้นจริงๆสิ่งนั้นยังมีอยู่จริงๆนะคะต่อไปค่ะในบทที่5นะคะเราก็จะเรียนในเรื่องของกฎแห่งแรงดึงดูดกันนะคะเรียนในเรื่องของทฤษฎีว่า กฎแห่งแรงดึงดูดนั้นนะคะมีการทำงานอย่างไรนะคะวิธีการปรับอารมณ์วิธีการวัดอารมณ์ของเรานะคะว่าอารมณ์เราในตอนนี้มันอยู่ที่จุดไหนนะคะแล้วก็คือเราจะปล่อยวางได้ยังไงนะคะในเรื่องของการกฎแห่งแรงดึงดูดนั้นค่ะสิ่งสำคัญก็คือเมื่อเราใช้จักรวาลแล้วนะเราก็จะต้องปล่อยวางนะคะปล่อยทุกอย่างให้มันเป็นไปนะคะปล่อยทุกอย่างให้จักรวาลทำหน้าที่นั้นแทนเรานะคะแล้วเราก็รออย่างสวยๆนะคะในระหว่างรอเราควรที่จะทำอะไรบ้างนั่นเองนะคะแล้วก็สิ่งสุดท้ายค่ะก็คือการขอบคุณนะคะอันนี้คือสิ่งสำคัญมากสำหรับการใช้กฎแห่งแรงดึงดูดนั่นเองนะคะว่าทำไงให้การใช้กฎแห่งแรงดึงดูดนั้นได้ผลมากที่สุดนะคะต่อไปบทที่6นะคะก็จะเป็นการผสานพลัง นะคะเป็นการใช้การทำ no contact คู่กับการ manifest การทำ no contact คู่กับกฎแห่งแรงดึงดูดนั่นเองนะคะว่าเราจะผสานพลังสิ่งเหล่านี้ให้มันรวมกันผนึกกำลังผนึกพลังกันได้อย่างไรนะคะ โดยที่เราแบบออกแรงน้อยที่สุดนะและอันต่อไปนะคะก็คือการ สร้างสนามพลังงานใหม่พลังงานขึ้นมาใหม่นะคะเมื่อเราไม่ต้องติดต่อกันค่ะเราจะสร้างพลังงานขึ้นมาใหม่ได้อย่างไรให้พลังงานนั้นค่ะส่งไปถึงเขานะคะก็คือเขียนเองแล้วก็อ่านไม่รู้เรื่องเองนะคะเขียนเองแล้วก็อ่านผิดอ่านถูกนะแต่ว่ามันเป็นการร่างนะคะเพราะฉะนั้นนัทก็ไม่ได้ใช้ลายมือที่มันแบบว่าสวยงามมากนะคะ เอาให้พอรู้นะคะว่าในบทนี้นะคะคือการผสานพลังนะคะเราก็จะเรียนในเรื่องเกี่ยวกับพวกนี้นะคะอันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะคะอาจจะมีเพิ่มมีลดอะไรหรือปรับอะไรบางอย่างได้นะคะต่อไปค่ะบทสุดท้ายก็คือ เปิดรับผลลัพธ์นะคะเราควรจะทำสิ่งต่อไปที่เราจะทำนะคะเมื่อเขากลับมาเราควรจะทำอย่างไรต่อไปสเต็ปต่อไปควรที่จะทำอย่างไรและถ้าเขาไม่กลับมาค่ะเราควรที่จะเดินไปทางไหน นะคะในคอร์สนี้นะคะนัทบอกเลยว่านัทไม่ได้การันตีผล 100% ว่าเขาจะกลับมาหาคุณนะเพราะอะไรเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยมากนะคะสมมุติว่านัทสอนไปอย่างเงี้ยทุกคนทำตาม step เป๊ะเลย แต่สุดท้ายแล้วอ่ะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาในอดีตอ่ะมันอาจจะมีอะไรมากกว่านี้หรือมันอาจจะมีปัจจัยในเรื่องของครอบครัวในเรื่องของมือที่3ในเรื่องของศาสนาเข้ามาเกี่ยวนะคะถ้าอย่างนั้นเนี่ย นัทถึงไม่กล้าการันตีผล 100% นะคะ เลย ขอแจ้งไว้ก่อนนะคะเพราะว่าหลายๆคนแบบอ้าวคุณนัททำไมทำแล้วสุดท้ายไม่เห็นเขากลับมาเลยนะคะมันก็ต้องดูหลายๆปัจจัยด้วยนะแล้วพลังงานของแต่ละคนค่ะที่รับสารจากนัทไปแล้วไปลองทำดูพลังงานที่ส่งออกไปนั้นของแต่ละคนน่ะก็ไม่เหมือนกันไม่เท่ากันนะคะเพราะฉะนั้น นัทก็ในการ บทสุดท้ายนี้นะคะก็จะเป็นการสรุปนะคะว่าถ้าเขากลับมาเราจะทำอย่างไรต่อไปและถ้าเขาไม่กลับมาค่ะเราจะเปิดรับความรักดีๆเข้ามาได้อย่างไรนะคะนัทเชื่อว่าทุกคนน่ะอยากมีความรักที่ดีๆนะแต่ว่าบางครั้งค่ะเมื่อเรามองย้อนกลับไปแล้วอ่ะคนนี้อาจจะไม่ใช่ความรักที่ดีที่สุดสำหรับเราอาจจะไม่ใช่คนรักที่ดีที่สุดสำหรับเราไม่ใช่คนที่จะมาเป็นพ่อของลูกหรือแม่ของลูกสำหรับเราก็ได้นะคะเพียงแต่ความรู้สึกของเราตอนนี้มันยังยึดติดกับเขาอยู่เท่านั้นเราเลยอยากได้เขากลับมานะคะเมื่อเวลาผ่านไปค่ะเขาไม่กลับมาแล้วนะคะหมดระยะเวลาทำ no contact แล้วเรากลับไปหาเขาแล้วเราพยายามทำทุกวิถีทางแล้วเขาไม่กลับมาเราควรที่จะเดินหน้าอย่างไรต่อไปเพื่อเปิดรับความรักดีๆให้เข้ามานะคะอย่างที่นัทพูดไปในหลายๆคลิปค่ะในโลกใบนี้คือมันยังมีคนอีกหลายประเภทนะคะที่เข้ากับเรานะคะที่เหมาะสมกับเรามากกว่านี้ด้วยซ้ำนะอย่าง ในจังหวัดหนึ่งเนี่ยอย่างนัทอยู่กรุงเทพอย่างเงี้ยนัทยังรู้จักคนไม่ครบเลยนะคะเพราะฉะนั้นค่ะนัทเชื่อว่ามันก็ยังมีคนที่ดีกว่าเรากว่าแฟนของเรากว่าแฟนเก่าของเรารออยู่แน่นอนเพียงแต่ว่าเราจะทำยังไงให้เราเนี่ยไปเจอกับคนคนนั้นนะคะให้เราแบบส่งพลังงานไปแล้วดึงดูดเขากลับเข้ามานะคะลูกศิษย์นัทหลายคนค่ะ ที่มาขอคำปรึกษาเนี่ยหรือว่าบางคนอ่ะไม่เคยทักมาดูดวงไม่เคยทักมาปรึกษากับนัทเลยนะแต่ว่าดูคลิปใน YouTube เอาอ่ะแต่ว่าทักมาพูด feedback เฉยๆนะคะก็คือมีหลายคนมากที่บอกว่าครูนัท แฟนเก่าไม่กลับมานะแต่ตอนนี้ได้เจอแฟนใหม่ที่ดีกว่าที่โอเคกว่าเดิมเยอะเลยนะคะรู้สึกว่าแบบที่ผ่านมาฉันไปหมกมุ่นฉันไปเสียเวลากับอะไรนะคะเพราะฉะนั้นค่ะในข้อนี้ก็จะเป็นการสรุปนะคะก็มี2ทางเลือกเนอะ1กับ2นะคะว่าถ้าแฟนเก่ากลับมาปรับแก้กันอย่างไรถ้าไม่กลับมาต้องเดินต่อไปทางไหนนะคะ ก็สำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถสมัครเรียนได้นะคะ แอดไลน์ด้านล่างนี้มาได้เลยเพื่อติดต่อกับนัดโดยตรงนะคะ อาจจะตอบช้านิดนึง เพราะว่านัทไม่มีแอดมินนะ คือนัทไม่อยากจ้างแอดมิน คือนัทเคยแบบ เวลาไปซื้อของอ่ะแล้วแอดมินตอบอ่ะนัทจะหงุดหงิดมากนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าการตอบของแอดมินอ่ะเขาไม่ได้ตอบด้วยใจอ่ะเขาเหมือน AI ตอบอ่ะ แต่ว่าท่านเป็นนัทตอบเองอ่ะคือนัทควบคุมได้ไง นัทเป็นนัทอ่ะที่อยากคุยกับทุกคนนะคะอยากคุยกับคนที่ทักเข้ามา อยากคุยกับคนที่ให้ความสนใจเรา ให้ความสนใจคอร์สเรียน หรือจะมาสนใจดูดวง หรือจะมาแจ้ง feedback อะไรก็ตามนะคะ คือ นัทเลยอยากทำเองหมดทุกอย่างนะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะตอบช้านิดนึงนะคะสำหรับใครสนใจก็สมัครลงเรียนได้เลยนะคะ Early Bird วันนี้ถึงแค่ 15 กันยายนเท่านั้นนะคะ วันที่ 16 ราคาจะขึ้นแล้วนะ แล้วก็เดือนหน้าโค้งสุดท้ายก็ราคาอัพขึ้นไปเป็นราคาปกติแล้วนะคะ แต่เงื่อนไขก็คือถ้านัทรู้สึกว่าแน่นเกินไปแล้วเต็มเกินไปแล้วนะคะ นัทก็ขอปิดรับก่อนนะ เพราะว่าอะไรอย่างที่นัทบอกที่นัทไม่จ้างแอดมิน เพราะนัทไม่อยากให้ คนที่ทักมาคุยกับอะไรก็ไม่รู้นะคะ ในคอร์สเรียนก็เช่นเดียวกันนะคะ นัทอยากดูแลทุกคนให้ทั่วถึง นัทอยากใช้เวลากับทุกคน อยากช่วยทุกคนแก้ไขปัญหานะคะ เพราะฉะนั้นก็ถ้าจำนวนเยอะเกินไปอ่ะ มันแออัดมากนะคะ ก็อาจจะต้องปิดรับก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวไปเปิดเอาใหม่คอร์สหน้านะคะสำหรับใครที่ ยังลังเลยังตัดสินใจนะคะ ก็ลองดูรายละเอียดในคอร์สนี้ใหม่อีกรอบนึงนะคะ ลองรีแล้วก็ลองฟังใหม่ตั้งแต่ต้นนะคะ ก็จะรู้ว่าในคอร์สนี้ค่ะ มันเกี่ยวกับอะไรบ้าง แต่ warning ของคอร์สนี้อย่างที่นัทแจ้งไปนะคะ ว่าไม่ได้รับประกันผลว่าแฟนเก่าของคุณจะกลับมา 100% นะคะ คอร์สนี้ที่คุณจะได้ก็คือการเรียนรู้การปรับเปลี่ยนพลังงาน การมีชีวิตที่มันดีขึ้นกว่าเดิม และการพบเจอความรักที่ดีๆ ที่เหมาะสมกับตัวเรานั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแล้วนะคะนัทเพียงแค่มาอธิบายให้ฟังเนาะถึงในคอร์สว่ามีอะไรบ้าง เพราะว่าหลายๆคนทักมาถามนัทเยอะมากนะคะ แล้วบางทีนัทตอบไม่ทันนะก็ไปดูคลิปเอานะคะ เพราะว่าการพูดในคลิปอ่ะมันจะละเอียดกว่าการพิมพ์เป็นข้อความด้วยซ้ำนะคะ แล้วก็ส่วนในคอร์สเรียนค่ะ ก็อาจจะไม่ได้มีสไลด์เยอะแยะนะคะ จะเป็นหน้านัทแบบนี้แหละนั่งคุยกันนะ เพราะว่าการที่เราคุยกันแบบเนี้ย การที่ทุกคนนั่งดูนัทแบบเนี้ย แม้จะเป็นวิดีโอหรือว่าเป็นไลฟ์สดอ่ะ นัทส่งพลังถึงทุกคนได้ ทุกคนก็จะรับรู้ถึงพลังงานที่นัทส่งออกไปเช่นเดียวกันนะคะ คือหลายๆคลิปใน YouTube อะที่มีคนมาคอมเมนต์ว่าแบบขอบคุณคลิปผู้นั้นมากเพราะอะไร เพราะว่าการที่นัทนั่งอยู่ตรงเนี้ย แม้จะไม่ใช่เป็นการสดนะแต่ทุกคนก็จะรับรู้ได้ ทุกคนก็จะมีพลังมีการฮึกเหิมขึ้นมานะคะ มีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เช่นเดียวกันนะ เพราะฉะนั้นค่ะ ก็จะไม่ค่อยเป็นสไลด์เท่าไหร่ ก็จะเป็นคลิปแบบประมาณนี้แหละนะคะ แล้วก็นั่งคุยกันนะ ถ้าใครสนใจก็แอดไลน์มาได้นะคะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย